สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่กับ กระบะตอนเดียวนะครับ Triton Single Cab นะครับพร้อมใส่หลังคาให้นะครับนี่หลังคาแบบ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับไว้ขนของสบายๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมออปชั่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับ เราจะได้เป็นตัวไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับนี่ไฟมาตรฐานเลยนะครับตัวนี้ให้ความสว่างได้ดีเลยนะครับพร้อมตัวนี้จะมีให้ก็คือตัวไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินนะครับนี่ถ้าติดตัวนี้ก็ติดให้ด้วยเลยนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่มี ไม่มีมานะครับก็คือไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีมานะครับแต่สามารถสั่งติดเพิ่มได้นะครับไม่ยากเลยนะครับนี่แต่ตัวนี้จะเป็นบล็อกก่อนนะเป็นบล็อกพลาสติกนะครับก็เลยยังไม่มีไฟตัดหมอกมาแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถตอนเดียวนะครับกระจังหน้าจะมาเป็นสีดำซึ่งมันก็จะเป็น two-tone กับรถตัวรถเลยนะครับสำหรับด้านข้างของรุ่นนี้นะครับเราดูที่ล้อก่อนเลยก็คือล้อตัวนี้จะมาเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วเป็นล้อกระทะเหล็กนะตัวนี้พร้อมยางนะครับคือไซส์ขนาด หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเรา ถ้าแบกของไม่เยอะนะครับน้ำหนักไม่เกินตันครึ่งนะครับใช้ล้อเดิมได้สบายๆแต่ถ้าน้ำหนักมากกว่านั้นนะครับแนะนำให้เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ โดยอีกอย่างหนึ่งที่ดูด้านข้างเราก็คือตัวกระจกข้างตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปรับมืออยู่นะ นี่เห็นไหม อ่าเป็นรถเน้นใช้งานตัวนี้ออปชั่นหลายๆอย่างก็จะเป็นแบบ manual นิดนึงก็เนี่ยสามารถพับปรับได้เองนะครับตัวนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันนะครับไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่า สำหรับด้านหลังของรุ่นนี้นะครับก็จะเห็นเลยนะครับนี่ไฟท้ายนะครับให้มาสวยงามนะครับเดินเส้นอย่างดีแต่ตัวนี้ยังไม่มีกันชนด้านหลังมานะครับเพราะว่ากันชนด้านหลังต้องซื้อติดเพิ่มเอานะสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่มีให้นะ แต่จะมีตัวยึดจับด้านข้างนะครับขอเกี่ยวไว้มัดของได้ด้วยนะสำหรับต้องการมัดของในกรณีถ้าเราไม่ได้ใส่หลังคาแต่ถ้าใส่หลังคาอันนี้เราจะเดินให้เรียบร้อยนะครับ ภายในกว้างขวางมากนะครับนี่ติดให้เรียบร้อยเดินไฟให้ด้วยนะไฟข้างหลัง แล้วก็เป็นตู้หลังคาแบบไม้อัดด้วยนะครับนี่อย่างดีเลยไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาเลย อีกอย่างก็คือช่วงล่างของรุ่นนี้นะครับทาง มิตซูนะครับได้ ให้มาเป็นเชสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวเลยนะครับเรื่องความแข็งแรงนะครับในการรับน้ำหนักบอกเลยว่าเราไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับสำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าได้เบาะหนังนะครับแบบไวนิลนะครับ พร้อมเบาะแยกด้วยนะตัวนี้เบรกมือมาแบบรถเก๋งเลยนะครับบอกเลยว่าใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับนี่แล้วก็พวงมาลัยเป็น power นะครับมีระบบแอร์ให้พร้อม กระจกไฟฟ้ามีมาให้ด้วยแล้วก็มีเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม มาให้นะครับใช้ในการขับขี่สบายๆนะเชิงพาณิชย์ก็ขับได้ สบายมากเลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าสำหรับเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับ ทางมิตซูได้ให้มาเป็นเครื่อง สองพันห้า Direct Injection นะครับ เครื่องดีเซล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ จัดมาให้เลยนะครับ ใช้งานได้สบายๆ พร้อมดูแลรักษาได้ง่ายมากๆด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการบำรุงรักษาเลยนะ เพราะว่ารถขนของถือใช้งานนะครับ บอกเลยเราหยุดวิ่งไม่ได้นะครับ หยุดวิ่งนี่เสียรายได้เลยนะ ฉะนั้นการดูแลต้องง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปสู้แคมเปญกันตอนจบกันเลยนะครับเป็นไงบ้างครับกับออปชันนะครับกระบะตอนเดียวนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ในออปชันราคานี้เพียงเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นดาวน์ ถ้าใครสนใจนะครับ โปรดีๆ พร้อมจัดให้ครบๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยแบบนี้ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ Golf Mitsu SuperPro นะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ